อย่าช้า
โอ้ยฮา ฮาทุกเม็ดฮาทุกมุก
งานงานละเอียด
เออ
งานละเอียด
โอ้แล้วพี่ไปทำอะไรหลายอย่างมากจริง
อุ้ยชุมชน
อยากดูแล้ววันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเหลือมีมีอีกอย่างสองอย่างแหละที่ทำเนี่ยมันเยอะจนจำไม่ได้นี่แหละอยากให้คุณผู้ชมติดตามนะคะในคู่กัดสะบัดข่าวชุมชนต้องแชร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูทรงอย่างแบดแซดอย่างบายอ่ะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าแฟนคลับตัวจริงมาดูคอนเสิร์ตเรียกได้ว่ามาแต่หัววันแต่ทำไมต้องมาแต่หัววันขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
อยากผิวดู bright ต้องวิตามินซีบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในนีเวียวิตามินโลชั่นสูตรใหม่ช่วย boost ผิวดูใสฉ่ำเด้งต้อง ซี เอ็น อี อยากสีผิวดูใสสม่ำเสมอต้อง ซี เอ็น เอ สูตรใหม่รู้สึกเห็นผลจริงใน เจ็ด วัน
เข้มทุกเช้า เข้มกับเบอร์ดี้โรบัสต้า ลุย เข้มทุกสถานการณ์ เบอร์ดี้ three in one ฉีกซองเข้มแล้วลุย
มื้อเช้าที่เร่งรีบต้องคนอร์คัพโจ๊กอร่อยง่ายได้คุณค่าในสองนาทีเพิ่มเนื้อหมูสามเท่าพร้อมข้าวหอมมะลิแท้และวิตามินอร่อยเต็มคำประโยชน์เต็มคับคนอร์คัพโจ๊กอิ่มอร่อยทุกเวลา
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริงสะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำพร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติช่วยขจัดคราบหนักซอกซอนลึกไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้ไม่ทิ้งคราบขาว
Breeze สูตรน้ำ ยี่สิบ บาท มีจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ความร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสียต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่เซรั่มอนุภาคเล็กช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวาสูตรใหม่ไม่มันแล้วนะต้องลองโดฟ
ข่าวใหญ่ครับข่าวใหญ่คดี Forex ทรี ดี มีดาราหนุ่มเข้าไปเกี่ยวข้องรู้จักไหม
ดูสิคะคิวยาวเป็นกิโลเลยคนแห่ไปขอโชคกับพี่สาวต้องเช็คคิวให้ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเที่ยวจะขอจากตรงนี้ก็ได้นะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนตกหนักทั่วไทยเลยฉะนั้นถ้าพี่จะออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มด้วยครับ
เพื่อนยามเช้า
คุยครบรถ
สดถึงใจ
ทั้งข่าวหัวเขียวและข่าวเช้าหัวเขียว
จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ข่าวใส่ไข่
สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
ฉันชอบเห็นนะฉันชอบถ่ายดูแล้วเขาจิ้ม
คุณชอบโดนแทงอยู่แล้ว
คนมาแทงข้างหลังยังไม่ work
เมเมเม
ไม่ใช่
อย่าติดเชื้ออำมหิตของนางเข้าไปวันนี้เธอไม่ได้หลับมาใช่ไหม
แล้วคุณจะพูดทำไมเรา
เราจะอ่านข่าวก่อนหรือเธอจะให้ฉันอะไร
มิ้นคุยมาเกือบจะหมดแล้วมั้งเช้ากลางวันเย็นนี่คือมันเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด เริ่มมีเสมหะใช้แนกลองมีตัวยาอะเซทิลซิสเทอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มมีเสมหะใช้แน็กลองผลิตจากเยอรมนี
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน เจ็ด วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน
สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น
ผ้าหมอง
แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง สิบ เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
ตรุษจีนเนี้ยพ่อโชว์ฝีมือเอง
โหพ่อทำเองเหรอ
มีคนอร์ซะอย่าง
หอมกลิ่นหมูและเครื่องเทศ จะเมนูไหนก็กินดี มั่งมีทุกเมนู อืม อร่อย ใครทำก็กินดีมั่งมี เมนูซุปมงคลกับคนอร์
เพลงทรงอย่างแบดเนี่ยนะคะ ตอนนี้ร้องได้ทุกบ้านทุกเมือง โดยเฉพาะน้องๆเด็กๆ วัยอนุบาลวัยฟันน้ำนมเนี่ยโหกรี๊ดกันคอแตก เออ ถูกนะคะ จนตอนนี้เนี่ยคิวการแสดงของวง Paper Plane เนี่ยเขาไปทั่วประเทศไทยแล้ว แต่ว่านักร้องนักแสดงเนี่ยก่อนที่เขาจะโชว์จริงๆเขาต้องมีการไป sound check ก่อน
อ๋อ
ในช่วงก่อนที่จะแสดงจริง
ครับ
งานนี้เข้าไปที่มุกดาหารค่ะ แล้วก็มีศิลปินนะคะ มีแฟนคลับของศิลปินตัวน้อย รอกรี๊ดอยู่หน้าเวทีแบบนี้ค่ะ